ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกับ
What have I gotta do?
isuzu d-max สี่ประตู สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผม
What have I gotta do?
เดี๋ยวผมก็จะใส่ตรงนี้ใส่ไฟสีแดงนะครับ
I'm sorry seems to be
แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นหกนิ้วใส่ไฟด้วยนะครับผม
the hardest word.
แล้วก็จะมีจอ Android เก้า นิ้วพร้อมหน้ากากปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ใครสนใจก็ถามเข้ามาได้ครับ แล้วก็มีปีหนึ่งตัว ฝั่งนู้นก็ใส่หกนิ้วกับแรมเหมือนกันครับ ข้างล่างก็เหมือนกันครับ นี่ครับ ข้างล่างก็จะเป็น sub box นะครับผม มองไม่เห็น
Do that to me one more time.
ฝั่งนู้นก็ จะเป็น power เอ บี สี่ Channel นะครับผม
Once is never enough
แนวฟัง ไพเราะเสนาะหูครับ
with a man like
ก็จะประมาณนี้ครับ
you. Oh, do that to me one more time. I can never get enough of a man like you.
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นครับ
Oh.
ก็จะ